ตกไป
ปริญญาตรี22ว่าซาน จบปริญญาตรี
เฮ้ยวันนี้เรา
ไอ้ยา ไอ้ มาแล้ว
ใส่ชุดเข้ากันเลย
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เหลืองน้ำเงิน อ่ะมีเหลือง มีน้ำเงิน มีแดง ขอเสียงเสื้อแดงหน่อย เสื้อม่วงอย่าน้อยหน้า ใส่เสื้อหลายๆสี
โอ้โห
ขอเสียงหน่อย จะใส่สีไหนก็ได้ เพราะว่ายังไงเรารักคนเดียวกันอยู่แล้ว
อวยหนักๆกันเข้าไป
มา จะบอกว่าที่บ้านก็ติดตามอยู่
คุณแม่
ตั้งแต่สมัยที่หนึ่งถึงกี่สมัยนะคะ
200
ธรรมดาที่ไหน
จริงๆยังไม่จบนะแม่เนาะ
ใช่
ยังไม่จบใช่ไหมสละที่ให้คนรุ่นใหม่เข้ามา
ไม่ แล้วไปติดตามน้องไรอัน ผู้ชมบางคนยังไปทักน้องอยู่เลยว่า เมื่อไหร่จะลงจากรายการ ลงนานแล้ว
นานแล้วค่ะ
อยากบอกว่าลงนานแล้วเราหัวเราะกัน
ถ้ายังไม่ลงก็ไม่ได้เห็นบนเวทีเนาะ
ใช่นะคะ คือน้องสละตำแหน่งนานแล้วนะคะ ก็นางออกมาเป็นนะคะศิลปินนะคะ ให้เราชื่นชมอยู่ตรงนี้
ในขณะนี้เขาก็อาจจะแบบว่า set อะไรกันอยู่ทุกคนเตรียมตัวตั้งกล้องให้พร้อมนะคะวันนี้ขอบอกเลยว่า ใครที่มีรูปมีรูป
ค่ะ
ไรอัน บนเวที มีเราสองคนด้วย
ขอดูด้วยนะแม่นะ เดี๋ยวจะมาแบบสนุกสนานร่วมกัน
ไม่ใช่อะไรจะแจกของป่ะเปล่าขอรูปด้วย
หมดแล้วของเขิงนาทีทอง
ฝากถ่ายรูปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่คงไม่ขายแล้วนาทีทองนะคะ นาทีนี้นะคะต้องคนนี้เท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวซาวเสียง sound check วันนี้อยากฟังเพลงอะไรกันคะ ทุกเพลงเลยนะแม่นะ ทุกเพลงนะฝั่งด้านข้างก็ฮัลโหลนะ
นี่เธอ เดี๋ยวก่อนที่น้องจะขึ้นนิดนึงอ่ะผู้หญิงเสื้อแดงคุณรักไรอันคุณมานี่คุณมานี่
โอ้
come on come on
เป็นเสื้อแบบสกรีนเลย
นี่เห็นไหมโอ้โหเป็นรูปคู่ด้วยอ่ะ ดูดิไม่ธรรมดาอ่ะโชว์เสื้อกันหน่อยแล้วใครมีรูปไรอันอยู่หน้าอก
นี่ค่ะบางท่านมีเข็มกลัดนี่ไง
มีทุกคนเหรอ ว้าย
แต่ละสกรีนไม่เหมือนกัน
รวมพลคนรักอันก่อนอันจะขึ้นมาขอโชว์สักหนึ่ง
โอ้
step หนึ่งท่อนเพลงอัน
ขอเพลงเร็วนะคะ พอดีอยากเต้น เพลงเร็วแม่เพลงเร็ว
มา เพลงไรอันอ่ะเพลงช้าๆเอาเพลงไรอันดีกว่าจะได้รู้ว่ารักจริง เอาดีๆเพราะทุกคนอยากฟังไหมคะ
อย่าให้เสียชื่อ เป๊ะแม่
ไปปรึกษาได้แล้วค่อยโทรมาบอกมา
เอาเร็วๆเขาจะขึ้นแล้วนะอ๋อเจ้า
เอาเลย
เคือ อ๋อ ผ่าน บำเรอความสุข ให้ ไอ้ยา อู้ เอา ร้องหรือตัดพ้อชีวิต อารมณ์เราคือทางผ่าน เป็นตำรอให้
นะคะ นะ รู้เราใส่เลือดเดียวกันนะ ขอบคุณครับอะไรนะเมื่อกี้เดินเข้ามาเขาบอกเหลืองอ๋อยเลยนะแม่เหลืองอลามแม่ นะไม่เหลืองอ๋อยนะเหลืองอ๋อยใช้กับอย่างอื่นนะแม่นะ อันนี้เป็นชุดนะแม่ขอเป็นเหลืองอลามนะแม่นะ เหลืองอ๋อยพูดปุ๊บอยากถอดเลยแม่ นี่อุตส่าห์เย็บเอวเข้าด้วย ไม่ใช่หรอกยืมเข้ามาไม่รู้ไซส์ ขอบคุณครับขอบคุณมากนี่หล่อไม่สิ้นสุดมีปากหวานอย่างเงี้ยหน้าครบ นะแต่เหลืองอ๋อยไม่เอานะ พูดหน้าเหลืองอลามใช่เหลืองอ๋อยเหมือนถูกไม้จิ้มไงไม่รู้ ขอบคุณครับ หมอนรองคอสวยมาก เอาไหมเอาเก็บไปก่อนนะแม่นะ ฝากแม่ไว้ก่อนนะ ขอบคุณครับหายไวนะครับแม่ นะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ขอบคุณครับ ครับผม มาต่อเลยจ้ะ ขอบคุณครับ ครั้งแรกมาครั้งที่4แล้วนะแม่นะ มาครบ10 ครั้งแถม1แก้วฟรีขอบคุณครับ นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ FC และอันนะครั้งก่อนมาคิ้วแตก ครั้งนี้ลองคอ เอาละขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ใครคิดถึงใช่ครับ เมื่อวานร้องที่เพชรบุรี ใช่ครับ ขนมอร่อยไหมอร่อยจ้ะ แม่พูดเบาจัง พูดเบาเบาแม่ อ๋อแม่กลัวคนอื่นได้ยินใช่ไหมไม่ต้องอายหรอกคนเยอะแยะ ถ่ายรูปซะหน่อย โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ จ้า พูดเบามาก ขอบคุณครับ นะ แย่แย่ ขอบคุณจ้ะกล้องไหนจ้ะแม่ โอเค มา ขอบคุณครับ เพิ่ สอบเสร็จมาใช่ไหมโอเค มาต่อเลยจ้ะ ไม่โดดไม่โดดใช่ผมยาวแล้วอะมาเร็ว ขอบคุณนะครับแหมน่ารักทั้งคู่นะโจ ครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอเค ขอบคุณครับน่ารักมาก อาเจบีมาเร็วเจบีโชว์ตัวหน่อยสิทำผมมาแล้วอะ ขอบคุณครับ รักกันเนี่ยถึงมา อ๋อจะขอเพลงใช่ไหมตอนท้ายนะ รักเขียนคิ้วมาเหรอ คิ้วแท้ไหมเนี่ย แท้เหรอเอามือปาดได้ไหม ร้องไห้มาทำไมกันอ๋อให้มา ได้ได้ ถ้ากลับคุยกันที่บ้านก็ได้เราญาติกันอยู่แล้ว นะ ขอบคุณครับเจบีมาเจบีมา แหม เด่นสุดในแดนสยามแล้วคนนี้ เจ๊มาเร็ว นะ อ๋อ วันก่อนเจอผมสั้น วันนี้ผมยาวแล้ว อันนั้นน้องชายเหรอที่เตะบอลใช่ไหมอ๋ออันนี้เจ๊บีมาเอง พี่สาวเหรอร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ ถ่ายรูปเร็ว ขอบคุณครับตบมือให้เจ๊บีหน่อยฮะขอบคุณครับ นะ ทำผมประมาณ7 ชั่วโมงครึ่งนะก็จะได้มา นะ จ้า แม่โอนให้แล้ว400อ๋อนี่มีสลิปด้วย โอเคแม่โหเป็นคนแรกนะทำอย่างเงี้ยคนแรกเลย หนูร้องเพลงมาไม่เคยมีใครโชว์สลิปให้หนูดูอย่างเงี้ย แม่เป็นคนแรก ไม่มีเงินสดได้เลยแม่ แต่น่าจะใส่สูทเพิ่มสักตัวนะ ฮะ อะไรนะแม่ อะไรนะ อ๋อบาร์โค้ดตั้งข้างหน้าเลยอ๋อหนูไม่ได้ขายของมาดิ ขอบคุณครับมาต่อเลยจ้ะ CF ด้วยเหรอครับโอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คิ้วหายแล้วใช่ไหมแม่ จำได้ไหนดูซิที่เป็นเลเซอร์ อ๋อ ขอบคุณครับ ของฝากนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้เลยจ้ะแม่นะ เดี๋ยวไปเที่ยวออสเตรเลีย จ่ายค่าเครื่องบินให้ไหมล่ะ จ่ายให้ไหม เราถูกหวยนะ เมื่อไหร่ คิ้วหายแล้วใช่ไหมแม่คิ้วหายแล้วนะ แล้วทำอะไรอีกไหมจะทำอะไรอีกไหมเกิดกันนะจะเลเซอร์ไหน ยังนะ รอให้หายก่อนนะนี่ก็ดูสวยขึ้นเยอะ นะ อะไรนะ แม่บอกป้าผมด้วยป้าผมอยากทำคิ้วนะว่าไม่มีแล้วร่วงหมดแล้วคิ้ว ขอบคุณครับได้ไหมแม่โอเคนะ อย่าน้อยอย่าน้อย อย่าน้อยแม่น้องทิว ขอบคุณครับแม่ครับ อย่าน้อยขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ มาหาแล้วนะ ไม่ไปหาทีก็เลยมาหาเองเลยนะเอาน้องทิวถ่ายรูปทิวถ่ายรูป ป้าสวัสดีครับอ่ะทิวถ่ายรูปเร็ว ขอบคุณครับ น้องทิวกลับบ้านบ้างไหมเนี่ยน้องทิวอะ ไม่หาแม่เลยเนาะเป็นลูกยังไงเป็นลูกยังไง ขอบคุณครับ แม่มาขอบคุณครับขอบคุณนะแม่นะ ได้ได้จ้าจ้าใครอยากถ่ายอีกไม่ให้นะไม่ให้ไม่ให้แล้วนะเอาให้ขอบคุณครับ โอเคจ้าโอเคจ้า นะ อยากถามพ่อกับแม่ว่าทำไมไม่มีแฝดหนูสักคนหนึ่งนะช่วยกันหาเงิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับหันหน้าหาคุณแม่เร็ว อะไรนะ จะเริ่มแล้ว แม่พักผ่อนพักผ่อนเยอะๆนะแม่นะ อ่ะมา ต่อ กดชื่อเฟซคุณยายจะได้ดูเฟซที่อัดไว้ให้ ชื่ออะไรจ๊ะ อิทวันเกสรบัวไงแล้วทำไมลืมเนี่ย ลืมได้ไง ลืม ได้เดี๋ยวกดเพื่อนๆจะได้ดูเฟซนะได้ได้แล้วซื้อหวยยังวันเนี้ย ไม่เล่นโอเคจริงนะ ไม่เคยเล่นโอเคโอเคเนาะ ฮะ ฉันรักเธอมากฉันก็รักเธอ ฮัลโหลเขากลับมาแล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ ใช่จีบกับคุณแม่เมื่อกี้นานไฟดับเลย
ถ่ายไม่สวย
ขอบคุณครับจับมือได้จ้ะแม่จ๋าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมา คนของใจคนของใจ